สวัสดีจ้าพี่น้องสุผู้สุคน เบิ่งบรรยากาศหิมะตกยามมื้อเช้าพี่น้อง เจ็ดโมงเช้าก็ใกล้สิแปดโมงแล้วล่ะพี่น้องมึง ตกคักตกแหน่ตกแต่เมื่อวานนี่พี่น้อง ตกลิ้นก็ยังกับฝนตกเลยบัดนี้มัดยามมื้อเช้าตกแห้งเหมือนมึงบ่พี่น้อง ว่ามันปล่อยอันนั้นอ้วนนั่นบักนุน มึงดู อืมตกคักตกแหน่พี่น้องเอ้ยลมว่อยๆมึงข้างบ้านนี่พี่น้อง หน่อยทั้งเฮียนไทย มึงหลังบ้านทั้งเพียนบ้าน หิมะมันตกคักตกแหน่เนี่ย หนาวพี่น้อง แม่น้อยทั้งเฮียนตกไทย เดี๋ยวพาไปมึงหลัง พี่น้องแม่น้อยลงมาอยู่ข้างล่างแล้ว มึงตกคักตกแหน่นี่แม่ละมึงนะ นี่หน้าบ้านพี่น้อยนี่ พยายามกังแล้วเป่าอ้อนเรากวดออกไปแล้วเอาอ่อน เกียร์มาห้อย ยังกลับขึ้นมาอีกบัง โอ้ยตกคักตกเนี่ยเนาะคนน่ะ ป่านหมู่บ้านกระตูนพี่น้อง ตกเอาตะคักได้เนี่ยพี่น้องเอ้ยตกสองมือละตกแตะหมู่บ้านยังวะ มันที่ยี่สิบมีนาเด้อพี่น้องนี่ ตกคักตกเนี่ย ปกติสิบ่เห็นนั่นหิมะเดือนมีมีเดือนมีนาพี่น้อง อืม จะได้เล่นหิมะมื้อนี้พี่น้องเอ้ย นี่พี่น้องพาไปเมืองหลังบ้านพี่น้อง มึงพี่น้องมึงหลังบ้านพี่น้อง มึงดูห้อยแมวมันออกไปเล่นหิมะพี่น้อง อืมก็ไผ่ โอ้ยงามพี่น้องงามคักงามแน่มึงเนี่ย โอ้ยมึงเนี่ย เล่นหิมะมื้อนี้พี่น้องเอ้ยงาม เจ็ดโมงเจ็ดโมงเช้าเจ็ดโมงสิบห้านาทีพี่น้องหลังบ้านแม่น้อยมึงต้นไม้พี่น้อง มึงมันอบต้นอันมึงมันอบอันหิมะไว้ มึงต้นอันนี้ งามงามพี่น้องมึงละ คือขนมเนาะ โอ้ยอ่อนซ้อนได้บาดมื้อนี้พี่น้องเอ้ยสิได้เล่นหิมะตัวมื้อนี้ อืม อืม บรรยากาศยามมื้อเช้าพี่น้องเจ็ดโมงเช้า ตกแต่หมู่บ้านเอื้อก็สิเว้าดูๆจังซี่ล่ะพี่น้อง บรรยากาศ หนาวหนาวเย็น ตก ว่ามันนั่นห้อยขนมปังมานี่ว่ามันเอาบักนุนห้อย โอ้ยอ่อนซ้อนเด้พี่น้องเอ้ยงามเด้บรรยากาศนี่แหม ใครบ่เคยเห็นนี่สดๆเลยพี่น้องนี่เด้อ บรรยากาศสดๆเลย หลังบ้านสิได้เล่นหิมะเอาอันซ่าส่งซ่ามากินกับหิมะ หลังบ้านก็ได้พุ่นตะทั้งไห้พี่น้อง ไห้เด้พี่น้อง ต้นบักแอปเปิลต้นบักอันผลไม้ไม่หน่อยหลังบ้านพี่น้อง งามคักไปแล้วพี่น้องมุมบรรยากาศหิมะตกยามมื้อเช้า